เชื่อหรือไม่แท็กซี่บินได้ ผู้ผลิตโดรนสัญชาติจีนนะคะ เปิดตัวแท็กซี่โดรนที่ชื่อว่าอี้หาง 216 โดยมีการบินโชว์ตัวเป็นครั้งแรกที่เมืองโซลประเทศเกาหลีใต้ค่ะ สำนักข่าวซินหัวไทยรายงานว่าแท็กซี่โดรนหรือว่าชื่อว่าอี้หาง 216 ได้ขึ้นบินเป็นเวลานาน 10 นาที บริเวณสวนสาธารณะริมแม่น้ำ โดยใช้ข้าวสารที่มีน้ำหนักประมาณ 70 กิโลกรัมเป็นผู้โดยสารเพื่อความปลอดภัย และสามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว ซึ่งอี้หาง 216 สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 2 ที่นั่ง อีกทั้งยังสามารถใช้เป็นอากาศยานในการเดินทางชมทิวทัศน์ ช่วยเหลือทางการแพทย์ และขนส่งทางไกลได้อีกด้วย แม้ว่าจะเป็นอากาศยานขับเคลื่อนอัตโนมัติความเร็วสูงต่ำก็ตาม ทั้งนี้ประเทศเกาหลีใต้ตั้งเป้าหมายว่าในปี 2025 จะใช้งานยานพาหนะทางอากาศแบบไร้คนขับ เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในเมือง ซึ่งเป็นเป้าหมายที่วางไว้ในโรดแมปการเคลื่อนที่ทางอากาศในเมืองแห่งเกาหลีใต้อีกด้วย